มาแล้วมาแล้วชิคกี้พายอยากเตรียมคลิปไว้ให้เราแล้วนะผมสวย
โอ้ขับแม่งก็ไซเด
มอเตอร์ไซค์รถยนต์
หรอ
ใช่มันเป็นกระจกรถยนต์
เหมือนแฮนด์แล้วเขาเบรกทำไมอะ
ไม่รู้ อุ้ยดูพร้อมกันทุกคน
ในนั่นเงาอ๋อมันเหมือนมันมีคนวิ่งข้าม
จริงเหรอ
ใช่ทุกคนเห็นป่ะในวงกลมเมื่อกี้มันเหมือนมันเห็นคนเป็นเท้าอ่ะวิ่งผ่านตัดมา
แต่คุณนายไม่ทันเห็นน่ะ
แล้วเขาก็แบบว่าหยุด เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
โอ๊ย
ไม่แต่ว่า เราจะไปทำอะไรที่เปี่ยวอย่างนั้นนะ
นั่นสิ
ไม่น่าใช่คนเด้
สัตว์ป่ามั้ง
มีสองขา มีเหมือนใส่รองเท้าด้วยอ่ะ
มาใส่รองเท้าด้วย นี่ตึกร้าง
นี่ตึกร้าง
เฮ้ยเหมือนอันนั้นเลยอ่ะ เหมือนคุกเลยอ่ะ
แต่เขาแบบสร้างบ้านได้สวยเนาะ ดูคลาสสิกดีอะ แต่ในความสวยมันก็อาจจะมีแบบ
เธอเป็นบ้านใต้ดินหรือเปล่า
เป็นห้องใต้ดินอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ นี่ดูเหมือนแบบ เอ้า เขาอะไรอะ
อะไร
เฮ้ยหน้าคน
อ๋อใช่ เหมือนหลังตาวะ
แล้ว เขาไปทำอะไรข้างล่างอะหรือว่า
ไม่ถ้ามันเป็นห้องใต้ดินอะแล้วถ้าเกิดว่าหน้าอยู่ตรงนั้นได้ก็แสดงว่า มันต้องสูงมากเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ผุดผุดโผล่
เนี่ยเห็นไหมคือพอรถผ่านอ่ะเขาก็แบบไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยหาย
ใช่
เฮ้ย
อาจจะเป็นคนที่เคยปั่นจักรยานแล้วแบบ ตุเรีย
หรอ
อืม
อุ้ยหายเข้าไปในเธอดูนะเธอดูนะพอรถผ่านไปปุ๊บแบบ
เฮ้ยแต่มันคือแบบหัวค่อยๆหายฟึบเหมือนพ่อมดแม่มดอะทุกคน
อันนี้อะไรอ่ะ ไฟเหรอ
เหมือนหิ่งห้อยโอ้โห
อ้าว
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ยู เอฟ โอ เปล่า เหมือน ยู เอฟ โอ เลยอะ
ดูดิดิเอ้ย
ที่มันเป็นแบบวงอะเนี่ย ทุกคนคิดว่ามันคืออะไรแต่ผมสวยอะคิดว่ามันคือ ยู เอฟ โอ ที่มีมนุษย์ต่างดาวเหมือนมันลอยบนฟ้าคุณนาย
เหมือนจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่เหมือนเขาแบบถ่ายขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ย
ดูดิ
บางคนเขาก็ว่ากันว่ามันมีจริงนะ
จริงเหรอ
ใช่แบบบางคนก็บอกว่าตัวเองเคยเห็นไงแต่ก็ ไม่มีอะไรมายืนยันได้หรอกว่ามันแบบมีจริงอะไรเงี้ย
ฉันอะเคยเห็นแต่ในหนังอะ
แต่ในหนังเขาหล่อมากเลยนะ แปลว่าต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอาหารที่เขาไป
ทำมา
อาหารที่เขาเวฟเหรอ
มันค่อยๆเลื่อนออกมาแล้วมันก็ตกอ่ะ ดูดิแต่มันจะตกยังไงก็ตอนแรกเขาดันเข้าไปลึกแล้วมันแล้วมันไม่ไม่น่าจะเป็นที่แบบเอียงอ่ะทุกคน
ใช่มันตกได้ไงอะ
นั่นดิ
งงมาก
ในห้องโอ้ย
อุ้ย อะไรโผล่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่จู่ๆมันมีคนเปิด เนี่ย
โอ๊ย
จู่ๆมีคนดึงลิ้นชักแล้ว
ไม่เรียนชักฉันเห็นฉันเห็นนึกว่ามีใครโผล่อยู่ข้างๆ
ใช่แล้ว แล้วเขานอนเล่นอยู่ไงเขาก็เลยแบบไปแล้ว เฮ้ยแต่ feel บ้านก็ดูแบบ
อุ้ยบ้านไม้อย่างนี้แบบ
น่ากลัวนะใช่
หลอนน่ะ
บางทีเขาบอกว่าไม้มันจะมีแบบพวกอะไรอย่างเงี้ยติดมา
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ทางบ้านห้ามทำบ้านไม้นะ
แต่เธอมีโซฟาไม้นะ
เฮ้ยเธออย่าพูดสิ
<laughs>
<laughs> อันนี้อะไรอ่ะ
ราชาผี อ๋อคือรูปเหมือนแบบอ๋อรูปผู้หญิงคนนี้แล้วคือมีอะไรอ่ะ
อ๋อ ถ่าย
ถ่ายถ่ายที่เนี่ยเหรอ
ถ่ายติดผี นี่ไงเธอเห็นไหม
ไม่เห็น ถ้าทุกคนเห็นอ่ะคอมเมนต์บอกผมสวยนะมัน
นี่ไงนี่ไงลูกศรลูกศร
อ๋อ
อุ้ย
มันเป็นรูปตัดต่อเปล่า มินเน่
บันได
อ๋อคือเขาแบบมีคนหนึ่งที่อยู่ข้างในแล้วก็อีกคนหนึ่งที่แบบ ออกไปดูข้างนอก
เดินสำรวจ
ใช่
อันนี้โอ๊ย
เฮ้ย
น่าคุยกันโอ๊ย
อ๋อ เด็กโม
น่าคุยกันอยู่ดีๆหมอนก็แบบ
หลบตกลงมาแบบหมดเลย อันนี้คือที่เดียวกัน
นี่ไงเขาทำพิธีอ้าวอ้าวเขากำลังทำพิธีอยู่อ่ะเธอดูดิ
โอ้โห
แล้วดึงผมอย่างนั้นเลยเหรอ
มันหมอปลา
อุ้ยดู
โหยังเฮี้ยนเลยอะ
อุ้ยถ้าขนาดนี้นี่แบบ
ไม่อยู่แล้วใช่
คือข้างอะไร ข้าวสารไล่เหรอ
คือเหมือนมันเหมือนเหมือนเป็นทางอินเดียมันเหมือนไม่ใช่ทางเราอะ ไม่แต่คือถ้าขนาดนี้ก็คือเฮี้ยนจัด
อุ้ยไม่อยู่แล้ว
ก็อยู่หัว
ใช่แบบอย่างนี้เลยอ่ะเอ้
ผมตั้งขึ้นอย่างเงี้ย
ย เอ้ยอันนี้ป่าช้า
ใช่ สุสาน
สุสาน
ในลูกศรสีแดงมีอะไรอยู่เฮ้ย
เฮ้ยมีคนลุก
ผีออกจากหลุม
เฮ้ย
ผีออกจากหลุม
เขายังไม่ตายเหรอ
เขาตายแล้วเงี้ยเขาเป็นผีอ่ะ เนี่ยมันออกมาจากกันเนี้ย เหมือนแบบค่อย
วิญญาณถอดร่าง
ลุก ใช่เหมือนลุกออกมา แล้วเขาก็เดินตามหา
เธอแล้วเขาไปทำอะไรเวลา ใน ป่าช้าเวลานี้อะ
สี่ทุ่มนะ แต่เขาเดินตามหา
เป็นเธอเธอ
ไม่ตามแล้ววิ่งค่ะ
ไม่ คือ ไปทำไมที่นี่ก่อน
ไม่แต่พวกฝรั่งเขาบางทีเขาคึกคะนองไง
เธอดูนะ
เนี่ยมันเป็นหัวก่อนแล้วเหมือนเขาก็ลุกขึ้นมา
หรือว่า จะเป็น
จากหลุมไม่น่าใช่นะ คนมันจะแบบ
เหมือนเขานั่งนะนั่งแล้วแบบลุกขึ้นมาแล้ววิ่งอ่ะ พอเขาซูมเข้าไปอ่ะ
คืออาจจะเฟก
ใช่ไหมทุกคนทุกคนคิดว่า
เพราะว่า
เป็นคนหรือว่า
ผี
เป็น
อันนี้เป็นกล้องอินฟราเรด
ใช่จับวิญญาณ
แต่เราก็เคยลองใช้นะที่ใช้จากโทรศัพท์อะทุกคน
ใช่
แต่ว่าบางทีมันก็เหมือนว่าได้ผลบางทีมันก็ไม่ได้ผลนะ
แต่เรามาดูของเขาดีกว่าว่าได้ผลไหม เฮ้ย
เฮ้ย แต่นี้ไม่ได้เห็นจากอินฟราเรดอันนี้คือเห็นจากกล้องเลย
ใช่
เฮ้ย
โหยื่นมาสักขนาดนี้
เป็ดปะเนี่ย
ไม่รู้ว่าสูงมาก
ใช่ อย่างน้อยน่าจะเกือบเกือบแตะสองเมตรอะ
เฮ้ยมันยื่นหัวออกมา
ไม่มี ไม่มีหน้า
มันยื่นหัวออกมาอย่างนี้ เห็นไหม
นี่
คือหน้ามันก้มอ่ะแล้วแบบยื่น
อ๋อ คนมันเหมือนไม่มีตาไม่มีอะไรเหมือนกันนะคือมันเหมือนมันแบบมันเพลนไปหมดเลย
หรือว่ามันเป็นเพราะมันถ่ายแบบไกลๆอ่ะ
หรอถ่ายไกลๆเราก็ยัง
เราเลยไม่เห็นสัดส่วนของหน้ามันไงหุย
น้ำ
น้ำ
น่ากลัวมากเลยน้ำเนี่ยเหมือนน้ำน้ำวนปะ
อะไรอ่ะ
เออเหมือนน้ำวนอะเขาบอกว่าน้ำอะไรแบบเนี้ยถ้าตกลงไปอันตรายเหมือนมันดูดอะดูดิตรงนั้นอะ เอาแล้วไปทำโอ้มีอะไรอย่างตรงนั้นอะเฮ้ย มันมีคนแอบมองดู
เฮ้ย โอ้ แล้วพวกนี้ไม่เห็นเหรอ เอาหายไปไหนอะ
มันน่าจะไม่ได้สังเกตปะ
เธอดูดีๆนะ
คือเขาน่าจะสนใจแต่แบบ
อ้า
เพื่อนของเพื่อนของเขาอะ
ผี แบบ
ผีผู้หญิง
ผีผู้หญิงแอบดูผู้ชายอาบน้ำ
เหมือนผีพายปะ
เหรอ
เออที่แบบมันชอบอยู่ในน้ำอะ
มีน่ากลัว
น่าจะใช่ ในบ้าน หลังนี้ ที่
ห้อง ใครยืนอยู่ตรงนั้นอะ
ก็นั่นน่ะสิ แล้วทำไมต้องใส่ผ้าคลุมสีดำด้วย
เฮ้ย ชุดคุ้นๆนะ
จริง ไม่แต่ทำไมต้องใส่ผ้าคลุมสีดำด้วยอ่ะ คือไม่เห็นหน้าเป็นคนจริงๆหรือว่าแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ผมสวยว่าเขาวิ่งออกไปตอนจะดึง
จริงเหรอ
ใช่ลองสังเกตดูดิ
สังเกตดูพร้อมกันนะทุกคน
ทุกคนดูนะมันเหมือนว่าแบบมันมีจังหวะหนึ่งที่คนมันวิ่งตามผ้า แต่ว่ามันเฟกนะ คือไม่ได้ไม่ได้ดึงแบบฟลุปออกมาไงแต่คือดึงแบบดึงลากออกไปไง
อ๋อเหรอ
ใช่ก็เลยเหมือนเขาวิ่งตามอะไรเงี้ย
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเยอะๆนะคะ
ได้ทำคลิปสนุกๆมาเยอะๆนะทุกคน